สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้
ออกนี่แล้ววัด
ดูไปข้างโน้นข้างหน้านู้นไปเข้าไปจอดหน้าพระ
ช่องนาบัวพาท่าน มาเที่ยว วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช
เราจะไปซื้อตรงไหนอะ
ก็เข้าทางหลังก็ไปดูก็ต้องเข้าจอดหน้าพระอาถรรพ์รถก็เดินเข้ามาจะอ้างเนี่ยพูดเองเนี่ย
จังหวัดพิษณุโลกนะครับหน้านี้เป็น ลานจอดรถ แล้วก็จะพาท่านไปกราบพระอัฏฐารสเพื่อขอพร
สีมือล้อมรอบเนี่ย
ใน
เนี่ยทีนี้ปูนแตกพระไหลลงมาเลยเขาบอกอ่ะ
วันนี้ก็จะ
เหรอ
ในช่วงของ
คนที่
พาเที่ยวพา
โบกรถอะ
จอดตรงไหนมึงบอกด้วย
กินนะครับ
ไปเลี้ยวซ้ายเนี่ย
กับช่องนาคบัว
หลังโบสถ์หลวงพ่อพุทธชินราชเหรอหลังวิหาร
เดี๋ยวเรา จะพาท่านไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระพุทธชินราชด้วยในคลิป
อ๋อนี่อันนี้
ที่2 นะครับอันนี้เป็นคลิปที่1ที่เราเพิ่งจะเข้ามาในลานจอดรถ
การเรียนอยู่ด้านหลังกุฏิ ไปดูของตรงไหนอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ถ่ายรูปเข้าไปเรื่อยแล้วก็เดินออกจากข้างหลังเดินออกข้างหลังเข้าที่ดูของ
หลังวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช ครับนี่ฮะลานจอดรถ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมไปกราบ
สมัยก่อนก็เป็นแล้วเป็นอุโบสถหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นศาลาเหรอป้ายอังกฤษเลย
ขอพรพระอัฏฐารส อย่าลืมติดตามนะครับ ในคลิปที่ 2
ป้ายรวยไง
ภาษาอังกฤษ
จบจากคลิปที่1นี้แล้ว
ห้ามปีนป่าย
เราก็จะพาท่านไปกราบนมัสการ ไปเที่ยวดูริมแม่น้ำไอ้หน้า
ห้ามเข้า
แม่น้ำน่าน หน้า วิหารหลวง พ่อพระพุทธชินราชนะครับ
ญาติ ประสงค์สิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นธุรกิจของข้าพเจ้าทุก ไม่รู้นะเขาทำเป็นเสาก่อขึ้นไปอ่ะ อิฐสมัยก่อนเขาใช้กระตะกัดเอาเนาะตะเลยเนาะ อิฐลูกลังอ่ะ
เขาเรียกอิฐศิลาแรง
ที่ลาแรงกันอ่ะ หลวงพ่ออาถรรพ์ ห้ามปิดทองพระ เขาไม่ปิด แม่บอกสาว15สมัยก่อนมันเป็นยังไงตะเล็ด เขาบอกมีว่าใหญ่สาว15มันนึกว่าต้องขึ้นในถึงวนยอดไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ก็ไปแค่ประตูทองอะ
ได้สุดแค่ตรงนี้ อ๋อตรงนั้นเป็นยอดเฉยๆ พระองค์ แต่เขาใส่ไว้นะไม่ใช่น้อยนั่นน่ะข้างบนน่ะที่ยอดแต่ทองน่ะ บูชา กุพระแหละ โอ้ยพระปาง เนี่ยไป
หลวงพ่อขาววิหาร ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดใหญ่ วัดหลวงพ่อพุทธชินราช
ผมก็นึกว่าไปนั้นใช่หลวงพ่อศาสดาไม่ใช่ทั้งหน้าเป็นหลวงพ่อดำอย่างเงี้ยต้องเข้าไปชั้นน่ะอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้แค่เนี่ยที่เขาจับได้แม่น้ำน่าน นี่เขาหล่อองค์จำลองเหรอตะเลีย องค์จริงไปไว้กรุงเทพเหรอ
ใช่ใช่หลวงพ่อ
พระศรีศาสดา โอ้โหของโบราณ พระเก่าแก่เนี่ยโอ้ พระรุ่นเก่าสมัย
ใช่ไหม
ใช่เป็นไม้เป็นปูนไม้นั่นน่ะ เนี่ยไม้แกะเนี่ย ของโบราณนะติดทะเบียนไว้หมดเลยตีทะเบียนไว้หมดเลย สวยกันเลยนี่ โอ้ ไหน ของเก่าทั้งนั้นเลยโอ้ โหนี่ สุดยอดเลย นี่พระศิวลีรุ่นเก่า สวยสวย สวยสวย เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์อะไรไว้เนี่ย จะเล่นให้มาดูนี่ปืนใหญ่อะ โอ้โห ญี่ปุ่นเหรอที่ โอ้แน่นอนเลย
อันที่เห็นเนี่ยนั่นลูกระเบิดเหรอสองลูกนะ
นั่นลูกระเบิดนะอันนี้ลูกระเบิดแต่สมัยนี้นะมาอาจารย์นะ
อันนี้ปืนคกเหรอ
อันนู้นสงครามโลกที่สองรุ่นใหม่
อ๋อเหรอ
อันนี้รุ่นเก่าเลยเนี่ยที่ยิงไป
อ๋อ
ก็แทบจะตายเลยรู้ลูกนี่เป็นคนลูกนิมิตเลย โอ้นี่หัวนี่ ที่พม่าตัดเลยเนาะ จากการตกแต่งโบราณสถานวัดอายิก เรื่องหาของ
ใช่เหรอ
ศิลาจารึก เข้าปรินิพพาน ถูกปี555ตัวละ100อินโดจีน50 บาทจะได้
ถามได้ค่ะราชบูรณะ
ผม YouTube จะได้เผยแพร่ พูดได้ทีเลยครับ
ค่ะ
เป็นปีไหนนะ
อันนี้ประจำปี อันนี้จะเป็นประจำปี อันนี้กูปี55นะคะ
อ๋อ ปี 55
จ้ะ
ที่วัดมี
มันเป็นไหไหมานะทีนี้มันไหมันแตกเราเลยมาวางแบบนี้
อ๋อ ครับก็บูชากันได้ตามนี้เนาะ
จ้ะ
สี่
อันนี้องค์เจ้าสัวเหรอ
ใช่ค่ะห้าตอนแรกมีสี่ ตอนแรกสี่มีหนึ่ง
ท่านผู้ชมที่ดูช่องนาคบัวนะครับก็นี่ที่
หนึ่งสอง
อาคาร วัตถุมงคลของวัด ใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อชินราชก็
สาม สี่
ทางช่องนาคบัวก็พาท่านมา
ห้า
ดูตามนี้นะครับถ้าสนใจก็ มาเที่ยวมาชมที่วัด หลวงพ่อใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกเรานะครับ
มา
แล้วก็
ใช่ พี่โทรบอกลุงแล้วลุงเดี๋ยวเขาคุยหนูต่อสายให้ป้ามุงเขาคุยเดี๋ยวเขาโทรมารับมันเดี๋ยวมารับ
อย่างนี้นี่300สวย
นี่หนา
อ๋อ
เป็นแผ่นทอง
แต่รถ
ครับช่องนาคบัวพาท่านผู้ชมมา อาคารที่ ปล่อยวัด เช่าวัตถุมงคลของวัดใหญ่วัดหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ มาดูตามนี้เราก็ท่านมีโอกาสก็มาเที่ยว อันนี้สร้างตั้งแต่ ของปีต่อปีหรือว่าอย่าง
ค่ะปีต่อปีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเนื้ออะไร อ้าว
ฮัลโหล ใช่จ้ะ จ้ะ ไม่เป็น3 วันจ้ะ เออก็ไงก็ถ้าเกิดบอกว่าบอกขอให้เขาโทรบอกด้วยว่าถึงแน่นอนก็ได้นะ ขอความกรุณาด้วยเพราะว่าเราก็กลัวว่าจะไม่ถึงเออใช่ใช่เพราะ ได้ค่ะเบอร์นั้นนะคะค่ะค่ะได้ค่ะได้ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
วัดสายนี่ นี่
อุยพระช่วย
มีคาถาบูชา
มีค่ะเดี๋ยว
ครับผมครับ ครับท่านผู้ชมที่ดูช่องนาคบัวนะครับนี่นะนี่อกเราเป็นเนื้อแผ่นทอง
เป็นเลซิ่งค่ะเป็นเลซิ่งจ้ะเป็นเลซิ่ง
เป็นเรซินเหรอ เรซินหนาเนาะ ครับ เป็นเนื้อเรซินนะครับแล้วก็อันนี้ก็ปัดทองเหรอคือ ปัดทองหรือว่าเป็นสี ปัดทองหรือว่าเป็นสี เป็นสีทองคำ
เป็น เป็น ไม่รู้ว่าเขาทำส่งมาอย่างเงี้ยอาจจะลงทองนิดหน่อย
ก็เรียก
ลงปัดทองนิดหน่อยนะ
แต่ทองนิดหน่อย
จากนั้นเราก็ไปปัดเพิ่มได้
มันก็แกะแล้วมันจะเข้า
ไหนคาถาอะไรนะเนี่ยคาถาเนี่ยเหรอ
รูไม่ได้อะ ค่ะ
อ๋อคาถาอ๋อเราก็ท่องอยู่ทุกวันก็บูชา พระชินราช
ถอยหลัง
ไปโมทนาบัตร ไปดูจ้ะ
ขอบคุณครับ ครับพี่ท็อป ครับก็ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ